ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลาดสี่มุมเมืองตั้งจุดตรวจสแกนพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่เข้าออกตลาดสี่มุมเมืองซึ่งได้มีการตรวจวัดไข้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่ตลาดสี่มุมเมืองทุกท่านทราบว่าถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าป้องกันโควิด -19 ห้ามเข้าในพื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองเพื่อตัวท่านเองและชุมชนครอบครัวตลาดสี่มุมเมืองตามมาตรการของทางตลาดสี่มุมเมืองต้องการให้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อโควิด -19 เพราะประชาชนต่างต้องมาจับจ่ายซื้อของไปขายต่ออีกทอดและตลาดสี่มุมเมืองเป็นตลาดที่มีความจำเป็นในการมีสินค้าไว้สำหรับบริการประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจึงจำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดป้องกันเชื้อโควิด -19 ท่านที่ไม่มีหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทางตลาดสี่มุมเมืองได้มีจุดจำหน่ายหน้ากากผ้าไว้ที่ซุ้มสะดวกซื้อทางตลาดควบคุมในราคาชิ้นละ10 บาทจำกัดท่านละ2ชิ้นสำหรับแผงค้าในตลาดสี่มุมเมืองทางตลาดสี่มุมเมืองได้มีหน้ากากอนามัยมอบให้แก่แผงค้าอีกด้วย